โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อ้าว หันหน้ามาหาคุณครูค่ะ นั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิ ยืดตัวตรงๆ ยืดตัวตรง ยืดตัวตรงๆ มือประสานกันไว้ที่หน้าตัก หันหน้ามาหาคุณครูครับ เอาผ้าห่มเอาอะไรออกให้หมด ทำสมาธิทุกคนเลย สมาธิ 1 นาทีลูก หายใจลึกๆ ค่อยๆ หลับตา หลับตานิ่ง ไม่กระดุกกระดิก 1 นาทีค่ะ